สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และกะพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเนาะ กะมื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อครับฝนตกเบิดมื้อแล้วกะ ผมก็เพิ่งกลับมาจากบ้าน เพิ่งกลับมาจากบ้านเมื่อวานนี่ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นเข้าโรงพยาบาลครับแม่เพิ่นป่วยคนแก่นะครับไปเฝ้าแม่อยู่ 4-5 มื้อครับก็บ่ค่อยได้ไปถ่ายคลิปแล้วก็มีเพื่อนๆเพิ่นส่งคลิปมาให้ครับ ส่งคลิปมาให้ลงครับ ขออภัย FC ทุกคนด้วยครับ ตอนนี้อาการแม่ก็ดีขึ้นมาพักฟื้นอยู่บ้านครับ ผมก็เลยได้ กลับมากรุงเทพครับมาลุยออเดอร์ครับ มื้อนี้ก็เลยสิพา เพื่อนๆไป เบิ่งครับ ไปแนะนำร้านไปแนะนำร้านผมบ่ได้ไปถ่ายร้านเพิ่นนะครับ เป็นร้านเครื่องประดับของ AB เครื่องประดับเงินและหินมงคลครับ ห้างสิริบัน ตรงข้ามธนาคารไทยพาณิชย์ครับถนนเจิมปัญญาตำบลทับเที่ยงครับ อำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ เป็นร้านของน้องอ้อนนะครับน้องอ้อนครับเป็นคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับผมแต่ว่าเพิ่นมีครอบครัวอยู่พุ่นครับเพิ่นก็เลยไปเปิดร้านทำมาหากินครับถักเสือกเทียน ถักทั้งถักเสือกเทียนทั้งขายเครื่องประดับบ่ว่าสิเป็นแหวนเงิน และก็หินมงคลต่างๆเพิ่นก็สิรับอัดกรอบพระนำครับ และก็ถักกรอบพระนำ อันนี้ฝากไว้ให้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ ทางภาคใต้จังหวัดตรังนะครับใครที่อยู่แถวนั้นนะครับก็ แวะไปร้านน้องอ้อนได้นะครับเบอร์โทรก็ 0909154941 ครับเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้ ก็ฝากร้านน้องอ้อนด้วยนะครับเดี๋ยวจะโชว์ผลงานน้องอ้อนให้ดูครับผม ติดตามได้ครับ นี่ครับก็จะพา มาดูผลงานถักของน้องอ้อนนะครับร้านน้องอ้อนนะครับนี่ถัก เบี้ยแก้ สวยครับสวยแล้วก็ เหรียญถักใส่รู้สึกจะเป็นกำไลนะครับนี่โฉมหน้าของเจ้าของร้านครับน้องอ้อนนี่ ของในร้านครับของในร้านสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นหินมงคลวัตถุมงคล มี หินมงคลวัตถุมงคลแล้วก็มีแหวน มีกำไล มีสร้อยเงินด้วยนะครับมีสร้อยเงินด้วย สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม นี่แหวนเงินแท้นะครับแหวนเงินแท้ มีสร้อยมีแหวนเงิน เนี่ยแหวนแบบเป็นหัว แหวนผู้ชายก็มีครับเป็นประดับพวกพลอยครับ อย่าลืมนะครับแวะไปร้านน้องอ้อนได้นะครับ ใครที่อยู่ภาคใต้นะครับใครที่อยู่ภาคใต้นะครับลด 20% ว้าว นี่ผลงานถักกับถักไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเป็นถักกรอบพระ น้องอ้อนเขาก็จัดให้นะครับใครสนใจก็โทรไปสอบถาม ที่ร้านได้นะครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้ตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถักกรอบพระถักเบี้ยแก้นี่ทีเด็ดเลยครับ ออกแบบต่างๆกับเกี่ยวกับงานถัก ทุกอย่างนะครับ ออกแบบได้ทุกอย่างครับผม เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ อย่าลืมครับแวะไป ถักที่ร้านน้องอ้อนได้นะครับที่จังหวัดตรังนะฮะ นี่ครับฝีมือก็สุดยอดเหมือนกันครับถักไม่ว่าจะเป็นถักกรอบพระลายเลเก้ต่างๆนี่ครับเนี่ยลายเลเก้ นี่ลวดลายแต่ละอันก็ ไม่ธรรมดาครับฝีมือครับฝีมือ นี่สีแดงครับสีแดงสีแดงสีขาว นี่แบบนี้ก็มีครับ นี่ ลายฟันปลาครับลายฟันปลานี่สีม่วงสีม่วงสีม่วง สวยงามครับสวยงาม นี่ถักแบบ3ชั้นก็มีครับ3ชั้นเป็น นี่สีเขียวสีเขียว <laughs> นี่สีดำผสมแดงครับแดงตรงกลางนะฮะ นี่สีเหลืองครับสีเหลือง ใครอยากเอาพระหรือว่าเอาวัตถุมงคลไปให้น้องอ้อนถักที่ร้านก็ได้นะครับ อันนี้ฝากไปด้วยนะครับฝากร้านน้องอ้อนด้วยนะ เจ้าของร้านใจดีนะครับเจ้าของร้านใจดี ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเงิน กรอบพระ หรือว่าจะ ไปเอาสร้อยเงินไปเอาวัตถุมงคลเลี่ยมกรอบพระอย่างนี้มีหมดนะครับร้านน้องอ้อน ก็สนใจเพื่อนๆก็ ติดต่อไปตามเบอร์โทรนะครับอันนี้ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ เพราะว่า น้องอ้อนร้านเขาอยู่ที่ ภาคใต้ครับจังหวัดตรังนะฮะ จังหวัดตรัง นี่สร้อยมงคลปีเสียด้วยครับปีเสียใส่แล้วรวยใส่แล้วรวย ใส่แล้วเฮงใส่แล้วรวยครับ เพื่อนๆนี่ครับมีหลายสีหลายแบบนะครับ เพื่อนๆอยากไปให้น้องอ้อนออกแบบให้ก็ได้นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องเอาแบบที่เห็นนะฮะ คือเราไปให้ เธอออกแบบได้ครับผม ขอบคุณนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับ